หนึ่งถังเต็มนะวิ่งได้สองร้อยสี่สิบโล แล้วก็ยังเหลือนะฮะยังเหลือกระพริบอีกนะ อันนี้กระพริบมาตั้งแต่สองร้อยโลแล้วนะครับ แล้วก็ลองฝืนวิ่งมาอีกสี่สิบโล ก็ยังกระพริบอยู่นะฮะ แต่ผมจะพอแค่นี้แหละ นะครับ ไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยว ปั๊มปั๊มมันมีปัญหากลัวปั๊มมีปัญหาเกิดน้ำมันน้ำมันมันเกลี้ยงปั๊มฉีดน้ำมันนะกลัวไว้ เผื่อไว้เดี๋ยวเผื่อปั๊มเสีย ก็ประมาณนี้นะฮะถังแรก วิ่งได้เท่านี้เลย รอบนี้ผมก็เติมมาแบบ ปริ่มๆเลยนะฮะ ตอนนี้มันยุบยุบลงไปแล้ว ราคาก็ ร้อยหกสิบบาทนะฮะ